เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องเขาจะสักครู่นะครับ
นั่งฟังเขา นั่งประจำตำแหน่งเขาฟัง
เอาอยู่บ่ มา
มาทีมงานเฮาอบตมา เขาไม่ได้ใส่ไม้ ไม่ได้ใส่ครับ ผู้จารย์บอกได้ยังไงพี่ มีประเด็นบอกวะ ว่ามีกันได้เอาเดียวเอาเดียวมาเนี่ยอบตวันนี้ บอกเขาโทรทัศน์
มานั่งนี่
เอานี่เจ้าเลย
นั่งบอกผู้ใหญ่บ้าน
แต่ว่าเดี๋ยวจะมีรอบเป็นเพื่อนรอบรับก่อน
ใครจะรับก่อนรับมาไหน
ไปตัวนี้
เสียงรับ เสียงรับไม่ได้
พนมน้อมศรัทธาแฟนทุกท้องที่ ด้วยจิตใจยินดีก็ได้มีทุกอ่อนขอพรแก้วให้สม ปวงแฟนแฟนลื่นล้น น้อลื่นล้นออกมาเบิ่งเป็นแรงใจ อย่าได้มีความทุกข์ให้มั่งมีน้องเงินล้าน ไอ้นิทานในตอนต้นบ่สับสนในเข้าเรื่องก้าวถึงพระจอมเมืองทรงและควันถิ่นกว้างกวางเสื้อได้อยู่นะ และยังมีแก้วคาลำเมียมีเงือไม่เสีย ปทุมเกสรเทวีมีเมียดอกเคียงสอนมีเมีย ดอกเคียง สอน
ลามาบัดนี้พ่อแม่เอ๋ย และสิบนิ้วยอนมือน้อมขมาแฟนกำไป ฟังนิยายได้แต่งแต้มสุนทรภู่ทั่วกัน และฉากนี้ชาวันบันขีนี้ใหญ่อยู่ในโบสถ์ผีเสื้อสมุทรนางแพงกล่าวนิทานในตอนนี้ เป็นขีนี้แนวเสื้อผีมาดอกยักษ์ใหญ่ อาศัยในแดดดาวทุกวัน เป่า ออกเที่ยวกิน โอ้ยน้อยโอ้ยนาโอ้ยน้อ โอ้ยละนา
โอเคคัดก่อนครับ
จำนี้เลยครับ จำนี้เลยเยี่ยมเยี่ยม
ครับเชิญเลยครับ
คือด้านวัฒนธรรม หมอลำนะครับในภาคอีสานเราถือว่าเป็นก่อกำเนิดหมอลำ ไม่ว่าจะเป็นลำเพลินลำเดินลำกลอนเนื้อหาสาระก็จะดีตั้งแต่การแต่งตัวบทร้องคำกลอน นะครับผมเองในฐานะประธานสภาวัฒนธรรม ต้องการสืบสานถ่ายทอดนะครับเผยแพร่ให้ลูกๆหลานๆรุ่นหลังได้ชมได้ดูนะครับเพราะว่าตั้งแต่ทุกวันนี้หมอลำเป็นการสื่อทางศิลปะวัฒนธรรมประเพณีนะครับไม่ว่าจะเป็นดนตรีนะครับการแสดงพื้นบ้านดนตรีพื้นเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นแคนพิณโดยเฉพาะจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมีโหวดเป็นสัญลักษณ์ของ ดนตรีอีสานมีแคนด้วยนะครับดังนั้นอยากจะให้ลูกหลานเยาวชนเกิดที่หลัง ได้รับตรงนี้โดยการถ่ายทอดทางหมอลำเป็นคำกลอนเป็นการแต่งตัวเป็นบทบาทนะครับ ก็ในสุดท้ายก็ผมจะฝากท่าน ชัชวาลแพทยไทยสสเขต 7ของเรานะครับได้สนับสนุนขับเคลื่อนหมอลำให้โด่งดังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในโอกาสต่อไปครับ
ครับ โอเคครับครับ พี่ เดี๋ยวไม่เลย แนะนำ จะไม่ขอชื่อเรียง
อะไรครับ
เดินนะ
โยนเลยครับ
เอาละครับแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เรามาคุยกับเรียกว่าตัวแสดงเลยแล้วกันนะครับของสาวน้อยลำเพลินโชว์ต้องขอบคุณมากเลยนะครับที่จะมาให้ข้อมูลอะไรต่างๆน้องคนแรกนะถามถึงว่าในเรื่องของหมอลำวันนี้เนี่ยที่เราผ่านการแสดงมาคิดว่ามันมี การพัฒนาและจะยกระดับไป ได้ไกลหรืออยากให้สสที่ช่วยอะไรบ้าง
มีของเองครอบครัวแล้วก็อยากให้สำหรับ หน่วยงานภาครัฐนะครับ ซึ่งเล็งเห็นว่าวัฒนธรรมของคนอีสานนี่สำคัญ แล้วก็สมควรที่จะยกระดับให้มันแบบ เป็นระดับโลกระดับประเทศต่างๆให้ได้ครับ ซึ่งหมอลำอย่างที่ผู้ใหญ่ได้กล่าวไปว่าหมอลำมันมีหลายทำนองหลายรูปแบบหลายแขนง เพราะฉะนั้นแล้วอย่างลำเพลิน ที่จริงลำเพลิน สมัยก่อนดังมากแต่สมัยนี้มัน อาจจะดัง ครับผมก็เลยอยากให้ นอกจากอยากจะหมอลำแล้วก็อยากฝากทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับถ้าเป็นไปได้ก็คือสามารถได้ไปเรียนรู้หมอลำครับ
<laughs> ชอบคำนี้จริงๆครับต่อเนื่องน้องต่อไปเลยครับ ประเด็นเดียวกันนะประเด็นเดียวกัน
สำหรับมุมมองของหนูนะคะหนูมองว่าหมอลำสามารถที่จะเป็น เหมือนจุดขายของประเทศได้ค่ะหมอลำสามารถที่จะนำเสนอให้ทั่วโลกได้เห็นว่าวัฒนธรรมไทยก็โด่งดังไม่แพ้ต่างชาติเหมือนกันค่ะสามารถที่เราจะเห็นในรูปแบบของการนำดนตรีคลาสสิกของต่างประเทศมา adapt กับดนตรีของสาวหมอลำแคนหรือว่าพิณเราก็คิดว่าหมอลำสามารถที่จะไป go inter แล้วก็ไปผสมผสานกับวัฒนธรรมอื่นๆได้
โอเคเดี๋ยวเพลงตรงนี้ทีนี้สองคนนะเดี๋ยวพี่จะเป็นประเด็นเดียวกันนะคือทีนี้จะเปลี่ยนจากคำถามตรงนี้แต่ว่าจุดเด่นของหมอลำที่คิดว่าเด่นๆแล้วมันสามารถเทียบกับระดับอะไรการแสดงระดับโลกอ่ะ คิดว่าอะไรอะไรเด่นๆนะโอเค
เราไปเจอมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราของ
ผมไม่ได้แพ้ของเราเลยไอ้จุดเด่นเนี่ย
เออจากประสบการณ์ที่เจอมา
โอเคนั่นแหละโชว์ให้นายกเห็นหน่อยว่าเรามีอะไรเด็ดไหม
เดี๋ยวพี่บอกนิดนึงนะ ที่เราพูดอยู่เนี่ยนายกจะดูนะ
ต้องดูนะ
นายกจะดู
เป็นพูดเลยนะ
เพราะฉะนั้นอยากสื่ออะไร
นายกกำลังเลื่อนอยู่ว่าจะเอาซอฟต์พาวเวอร์ตัวไหน
นี่แหละ
ไม่อุ้ง
ก็ ว่า
เอาสบายสบายสบาย
ที่เราจะเทียบเคียงกับอะไรอย่างเช่นของ อย่าง อะไรนะของต่างประเทศเขาจะมีอะไรมี
ต่อเกาหลีก็ได้
อะไรเนี้ยเกาหลีอะไรเนี่ย
เคป๊อปเขา กำลังเคป๊อป
ใช่ใช่โอเคเดี๋ยวพี่จะเริ่มนะ โอเคครับแล้วก็ต่อไปครับเดี๋ยวประเด็นนี้คือเดี๋ยวถามน้องทั้งสองคนเลยนะครับคือเราผ่านการแสดงหมอลำมาแล้วแล้วเราก็ได้ดูเรียกว่าการแสดงต่างประเทศที่เป็นกระแสไวรัลอะไรเยอะแยะมากมายคิดว่าหมอลำเนี่ยมีอะไรที่มันเด่นๆแล้วก็สามารถที่จะดึงดูดให้มันเป็นเรียกว่ากระแสและความนิยมระดับ